น้องขอนแก่นคนในแดนเขตไทยไปกะย่องว่าดี ลำแบบนี้ทำนองพ่ออินตาสอนคนมาเป็นถือเนกน้องกองหล่น คนไหลเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อครับนี่
แฟนเพลงแฟนคลับรัตนศิลป์มื้อนี้มาบุกบ้านน้องไออุ่นตอน
จัก จักโมง
หกโมงครึ่ง
หกโมง
คืออยากมายามใดก็มา อยากรู้ว่าพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงลูกจั่งใดคือจั่งเสียงดีแท้คือลำเป็นืแท้
อ ม
แล้วก็ที่สที่สำคัญเล่นดนตรีก็เป็นพร้อม มาบุกบ้านเพิ่นบุกบ้านน้องไออุ่น มา
แบบสด ๆ กันเลยเนาะ
แบบสดๆสอบถามประวัติแบบบ่ต้องเตรียมเลยโอเคครับ
เออ
ไปเจอกัน
แบบเรียว ๆ เลยไป
ไปเรียว
มา
มา
นี่ อุ๊ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บมื้อนี้บุกบ้านแบบบ่ได้ตั้งอ้าวคุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาบุกบ้านน้องไออุ่น กับคุณพ่อกับคุณแม่กับน้องไออุ่นกับน้อง
อิ่มอุ่นค่ะ
อิ่มอุ่น
น้องอะไรนะ
อิ่มอุ่นค่ะ
น้องอิ่มอุ่นอุ๊ยนางเอกน้อย
น้องอิ่มอุ่นกับน้องไออุ่นนะครับ
นี่น้องไออุ่น สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อุ๊ย
ครอบครัวตัวอ
ครอบครัวตัวอ
แอมออยอิ่มอุ่น
ออ
นะครับอออมาบุกบ้านเพิ่นมาหา แล้วก็มาให้ความมั่นใจว่าน้องไออุ่นไปกับเฮาในฤดูกาลนี้และก็ที่สำคัญคลิปนี้นะครับ มาเบิ่งว่าพ่อแม่เพิ่นมีการเลี้ยงดูหรือสนับสนุนน้องไออุ่น ยังไงน้องไออุ่นถึงว่าล่ำได้ล่ำเก่งแล้วก็มีพรสวรรค์ทางด้านนี้
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อืม
นะครับเหมือนเห็นมาเจาะลึก
เจาะลึกเลยพาพี่น้องมาเจาะลึกเลย
นะครับ ถือว่าเป็นการร้อนร้อนมาแบบบ่บอกนะครับผมปลาเห้า
มาแบบไม่ได้ตั้งตัว
มาแบบบ่ได้ตั้งตัว
เบิ่งดูใส่เพิ่นยังใส่ชุดกีฬาอยู่
อันนี้ยังใส่ชุดกีฬาไปไหนมาวันนี้
ว่า ว่าสิไปเตะบอลว่าซั่น
ว่าจะไปเตะบอล
ครับ
ก็เลยไปเตะบอลมาคุยกับพี่น้องซะก่อนเนาะ
เอาไป
เอ้า
ไปนั่งคุยกันเนาะ
ก็ต้องเกรงใจนะครับ ถือว่าเป็นบ้านเจ้าของเด้อ
เออ ตามสบายเด้อครับ
ตามสบายเลย
นี่ครับผมพี่น้องพามาเบิ่งกันแบบสด
อันนี้
ๆ ครับผม
บ้านอยู่ในจังหวัดขอนแก่น อยู่อำเภอนี่ดูนี่อย่าเพิ่งเปิดดิ
ไปไสครับนี่
อย่าเพิ่งเปิด เนี่ย อันนี้คือห้อง S T U D I O อ่านว่าส
สตูดิโอ
ตูดอย
สตูดิโอ
อ่านว่าอะไรนะสตอยสสสสตัดดีโอโอสตอยดอยอ่านว่าอะไร
สตัดออย
สตัดดอยเยี่ยมมากเลยมันต้องจังซี่มาสตูดิโอมา let's go
อ่าผู้น่ะบุกของสตูดิโอเพิ่น
พอแปลกใจเลยพี่น้องเป็นอย่างน้องไออุ่น
ป๊าด
ถึงมีความสามารถทางด้านการร้องการล่ำมาคุณพ่อคุณแม่เชิญข้างในครับน้องอิม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
เชิญข้างในนะครับ
บอยร้อยล้านมาเยี่ยมยามเอา
อันนี้คือห้องสตูดิโอของน้องไออุ่นพ่อเบิ้งพี่
บ้านน้องไออุ่น นะครับพี่น้อง
ป๊าด พู้นน่ะ ว่า
อันนี้น่าจะเป็นของพ่อแอมหรือเปล่า
ครับ ของป้าแอมหมดเลย
ของพ่อแอมหมดเลย เพราะว่าน้องไออุ่นไม่เล่นอันนี้ใช่ไหม
อันนี้น้องไออุ่นก็
กะ
เขาเรียกว่าอะไร
มีใส่บ้างแต่ว่าใส่เล่นซ้อมกีตาร์จั่งซี้ครับซ้อมร้องเพลง
อันนี้ พ่อขอได้ไหม บ่ให้ไปกี่ที
โอ้ยพี่พี่พี่พุ่นพุ่นเพิ่นได้หลาย
พู้นน่ะแนวเป็นตาเอา
นะครับ อันนี้คือแม่ออยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อกับ คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องไออุ่น แล้วก็น้องอิม น้องอิมอุ่นนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับ พี่น้องก็อยากฮู้ <coughs> เห็นความสามารถของน้องไออุ่นแล้วนะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ เห็นแววแล้วก็สนับสนุนน้องไออุ่นตั้งแต่ตอนใดทางด้านการร้องการรำ
โอ้ ก็ว่าแม่นแต่เริ่มต้น แต่แรกแรกเลย
ตั้งท้อง เป็นใดเพิ่นมีความสามารถแบบใด
อะ เพิ่นนั่น
ไอ้
เพิ่น
ฉายแวว
ตอนพอ พอเพิ่นย่างได้ พอเพิ่น พอเพิ่นพอร้องได้เนาะ พอเว้าได้เนาะ
อืม
เพิ่นสิร้องเพลง อั่น ของไหมไทยแหมค่ะ
ไหมไทย
อั่น เอา เอาเข็ม เอาเข็มขัดยาย เข็มขัดยายมาใส่
อืม
แล้วก็รัดแอวกิ่วกิ่ว
อืม
แล้วก็หมุน ทำท่าหมุนบ่มีแนวหมุนดอก แต่ว่าทำท่าหมุน
โอ้
เฮ็ดท่าเฮ็ดทางไป
อ้ายไหมไทยเลามีเข็มหัวเข็มขัดหมุนแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
แต่ว่า
ใจรักมาแต่น้อยวันเถอะ
แม่นที่แรกก็คิดว่า เออ เพิ่นก็อาจสิแบบเลียนแบบลองเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ร้องตอนนั้นมันก็บ่ทันได้เป็นทำนองทำหยังดอกเนาะ
อา
ก็ธรรมดาอยู่ บัดทีนี้
อืม
อ่า หลังหลังมาเลาก็เริ่ม เริ่มอยู่ซื่อซื่อก็ร้องจั่งซี้นะ ก็ร้อง
โอ้โฮ
คิดพ้อเพลงหยังก็ร้องจั่งซี้ แล้วรู้สึกว่าเลาจำ เลาจำเนื้อเพลงได้ไว
อือ ความจำดี
ค่ะ บัด
โดยโดยที่คุณพ่อคุณแม่นี่บ่ได้ยัดเยียดแม่นบ่ครับ?
อืม
บ่ค่ะ อาจสิเกิดจากความที่เรามักแล้วเรา เราเฮ็ดให้เขาเห็นคือใดบุ
อ๋อ
เพราะว่าแต่กี้แม่ก็มักร้อง
คือ แม่ก็มักร้อง
อืม แม่เฮ็ดหยังแม่ก็ร้องจั่งซี้นะค่ะ
คุณ คุณคุณแม่จบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามตอนนี้เป็นครูอยู่โรงเรียน
อื ม
อ่า อ่า เทศบาลสวนสนุกค่ะ
ครับคุณพ่อก็เป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียน
ครับ ครับ
บ้านศรีฐานนะ
เทศบาลบ้านศรีฐานครับ
ครับผม คุณพ่อคุณแม่มีลูกสองคน
สองคนค่ะ
ครับ
กับน้องไออุ่นกับน้องอิ่มอุ่น
อิ่มอุ่น ตัว อ
ตัวอ พ่อแอมแม่ออยนะครับ
โอ้ ครอบครัวตัว
บัดนี้
อ
ขอบคุณตัวอ แล้วที่นี่ทางฝั่งด้านคุณพ่อล่ะฝั่งด้านคุณพ่อนี่ อ่า ช่วยดูแลน้องไออุ่น หรือ support support พรสวรรค์ยังไง support พรสวรรค์น้องไออุ่นยังไง แบบใด
คุณพ่อ คุณพ่อก็จะพวกเตรียมอุปกรณ์ให้ลูกลูกนะครับ ให้ลูกเนาะ คือเขาอยากเล่นเครื่องดนตรีจั่งซี้ครับ คุณพ่อก็จะเตรียมให้ หาให้ อา พา พาซ้อม พาฝึก พาซ้อมจั่งซี้นะครับ
อ่า คุณพ่อคือจบเอก
ดนตรี
ดนตรีจบดุริยางค์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเหมือนกัน
ครับผม แม่นครับ
ครับผม อันนั่งนั่งอยู่นี่มหาสารคามหมดผู้เว้าก็มหาสารคาม
แม่น
อื
คือกัน
ม เออ ม มศ. กองกันเอเล่
มมส สมัยเรานี่มีแต่หมอลำเนาะ เต็ม
เนาะ
แม่น
เอเล่อยู่
แม่น
<laughs> นะครับ คุณพ่อพอดีโชคดีที่อ่าน้องไออุ่นมีพรสวรรค์แล้วก็ทางด้านการร้องการรำแล้วคุณพ่อก็เป็นนักดนตรีเป็นครูสอนดนตรีอยู่แล้ว มันก็เลยประจวบเหมาะ แล้วก็คุณแม่ คุณแม่นี่บ่ธรรมดาเดะเสียงนี่โอ้โฮสุดยอดเลย นางเอกหมอลำอาย
โอ๊ ย
เออ
นางเอกเก่าบ่คุณแม่เป็นนางเอกเก่าบ่
แต่กี้เดะแต่กี้
แบบนี้ก็ได้
อั่น บ่ค่ะแต่ว่า
โอ๊ยสมัย ละครภาษาไทยก็สิแม่นตั่วเนาะ
ว่าแม่น ว่าแม่นไปนำหมู่อยู่นั่นแหม เอ้ย
เออ
หมู่นี่จำได้เบิดเดะ ลางเทื่อก็เจ้าของก็ลืม แต่ว่าคิดว่าแม่นไปนำหมู่เบิดซุ ซุหม้องอยู่ เขาสิไปดู๋เนาะ แต่ว่าเราก็ได้ไปบางหม้องจั่งซี้นะค่ะ
ครับ มีการได้ไปประกวดบ่ครับ
อ้าว มี มีช่วงหนึ่ง อั่น แต่กี้ว่าอุ่นไปประกวดบ่ เพิ่นก็บ่ เพิ่นก็บ่มาตลอด เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้อยากไป แต่พอประมาณ ป. ห้า บ่รึ
แม่น
เอ่อ เลยถามว่าอุ่นอยากไปประกวดไปลูก ไปก็ได้ครับ คำนี้ เอ๊ะ ไปก็ได้ครับนี่คือจั่งบ่อยากไปหรือเปล่า
อา ๆ
แต่ผัดคำว่าไปก็ได้ครับ คือเขาพร้อมแล้ว เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ตอน ป. ห้า
ประมาณ ป. ห้า
โอ
ป.
้
ห้า ก็เลยไป ไปแข่งของโรงเรียน ไอ้ ไปแข่งร้องเพลงจีนก่อนเนาะ
แม่น
เริ่มจากเพลงจีนเด้อค่ะ
อื
อย่าจื่อ
ม
เพลงจีนไปเลยได้
เออ
เอ่อ ที่หนึ่ง
เหรียญ
จำ
อืม
ทอง
ได้ที่หนึ่งเหรียญทอง
จำได้ไหม?
อ๋อ มันเป็น มันเป็นไอ้
ของโรงเรียน
อ๋อ
อืม
ของโรงเรียนตอน
โอเค
ทักษะวิชาการ
นั้นอยู่หัวเขี้ยว
ทักษะ
ของโรงเรียน
แม่น
วิชาการ
ครับ
บัดทีนี้พอหลังจากหั้นก็เลย เอ้า ในเมื่อพร้อมแล้ว ลองไปรายการไมค์ทองคำบ่
โอ
อืม
ไป
้
อืม
พอไปก็เลาก็ไปเลย ไปประมาณสองซีซันเนาะ
ครับ
ประ ประมาณสองซีซันก็เข้า ก็เข้ารอบ อ่า อ่า ซีซันแรกนี่เข้ารอบรองชนะเลิศบ่รึ
รองชิงชนะ
อา
เออรอง
เลิศ
อันนั้นล่ะ ทีนี้ก็
เอ้ยไม่ใช่
เอออะ
รอบรองของรองชิงอีกรอบหนึ่ง
เออเราก็ไปแล้วรู้สึกว่า
อืม
เออ มันเป็นโอกาสที่ดี เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้ว บัดทีนี้เราก็ เราเห็นเขาเจ้าออดิชันนำหมอลำ
อืม
อืม
เอ๊ เราจอบเดะ เราจอบวงนี้ล่ะ
เออ
รัตนศิลป์นี่
จอบ
เราจอบ
สิออดิชัน
ใกล้ ๆนี่ล่ะติ
อ่าเราจอบ
ตอนใดน้อ
อ
แม่นครับ
เราเห็นวงนั้นวงนี้เพิ่นออดิชัน
ืม
อืม
เอ๊ะ แต่ว่าเราจอบเราอยากไปนี่ เพิ่น เพิ่นสิเปิดยามใด
อาครับ
อืม
พอ พอเราเห็นเพิ่นเปิดปึ๊บ เราก็เลยไปเลย
อ๋อ อ่า พอ พอ พอไปออดิชันแล้วผ่านใช่ไหมครับ
อืม
พอน้องไออุ่นไปออดิชัน จอบแล้วไปออดิชันที่รัตนศิลป์ตาไทยราษฎร์ผ่านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้พอน้องได้เข้าไปแล้ว น้องเข้าไปในรัตนศิลป์แล้ว ได้ไปเรียนร้องเรียนรำนี่ พ่อแม่รู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่รัตนศิลป์มอบให้ไหมครับ?
โอ้ มันก็สุด สุดสุดแล้วค่ะ
อืม
อืม
มันสุดสุดแล้ว หนึ่ง อ่า เราเห็น เราเห็นทำนองที่ ที่มันยากเนาะ
ครับผม
หมอขิงว่ายากบ่ทำนองนี้เออ
ยากแรง
แต่ถ้าสมมุติว่าเรา
อือ
เราฝึกได้ เราเฮ็ดเรารำได้เนาะ
ครับ
มันสิกลายเป็น มันสิกลายเป็นมรดกอีกอันหนึ่งที่คนรุ่นหลังก็สิต่อต่อต่อนั่นแหม หนูคิดว่าเป็นจั่งซั้น แล้วก็สอง เรา เรา เว้าง่ายง่ายปลื้ม อ่า ผู้หัวหน้าวง ผู้อันนี้แหมครับ
อืม
ทุกคนเพิ่นใจดีแหม
ครับ
เพิ่นใจดี หมู่หนูปลื้มมาแต่พู้น โอ้เพิ่น
ให้ความอบอุ่นเหมือนครอบครัวเนาะ
แม่น เพิ่นรักคือลูกคือหลานนั่นแหมค่ะ
ครับผม
เราก็เลยรู้สึกว่าอยู่นี่มันอบอุ่น
แล้วบัดทีนี้ ผมว่า น้อง น้องอิ่มอุ่นเป็นยังไง ร้องเพลงได้ไหม?
อ้าว ถูกคีย์เดะ
อืม
ร้องถูกคีย์เดะ
ป๊าด
ร้องถูกคีย์แล้วก็ แล้วก็ อ่า มีความ ท่องนำอ้ายได้เบิดแล้วล่ะ
เออ
เออ
อ่าแต่ว่าจ้า
สะออนหม้องนี้ล่ะ
สะออนหม้องนี้แหละเห็น
เออ
จ้า
คลิปหนึ่งนั่นน่ะ เห็นคลิป
จ้า
อืม
เห็นอ้ายลำ
อยู่
เลาก็
แล้วลำนำ นำได้น่ะแหม
แม่นเลาเลา อันนี้เว้าได้เนาะ เลา เลาเห็น อ่า แม่เฟื่อง แม่เฟื่องบทพี่น้ำขิง
อืม
เออ ๆ
อ่า เลา เลาก็ไปเบิ่งมื้อแรก
เออ เขิน
เลาก็ เลาก็สปอยล์ไว้ท่าเราเดะ เราก็
เออ
อืม
แม่จั่งซี้จั่งซี้บอกมาก่อนเลยหือแสดงว่าตั้งใจเบิ่ง
อืม
พอแต่ พอแต่พี่น้ำขิงขึ้นไปแล้วเล่นบทเนาะ
อืม
เลานั่งเบิ่งแล้วก็ เลาก็เวลา เวลาเขาบทโกงเลาก็เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาไป ก็บ่รู้นำดอก
เออๆซ้อม
อืม
อืม
ซ้อมพร้อม
อา
ป๊
อาก็บ่รู้
เออ
ข้อยก็เลยว่า
าดบ
อืม
เออ เดี๋ยวให้เขาซึมซับเบิ่งวิธีการแสดงไปเรื่อยเรื่อย
อืม ก็เลยสิได้ลูกเป็นหมอลำเบิดเรือนบ่อ้ายเด้
นี่แหล้ว บ่แน่เดะนี่
เขาอยากเป็นหยังก็
มันไม่ใช่ไงมัน
หนู หนูสนับสนุน
นี่ต่อ
จริง
เต็มที่ค่ะ
ไปนี่
ถ้าแม่นถ้าแม่นเขาอยากเป็นหยัง
อีหลี
บ่ได้
ผู้หนึ่งเป็น
พระ
ว่าเดะ
พระเอกผู้หนึ่งเป็นนางเอกคู่ขวัญโอ้โฮมันจะไปไหนสิ
พระเอกนางเอกคู่ขวัญเลยนะนี่นะ อ
เอือ
ม
มันจะไปไหนรอด กูจะไปเยี่ยมดัง
นั่นแหล้วเออ
มักศิลปะก็
เออ
โอ๊ย อยู่นำนั่นเวทีนั่นลูกบ่อึดบ่อยากเพิ่นให้นั่น
อืม
จำได้ไหมกลอนพี่ไออุ่น
จำได้บ่
โอ้ยสมัยอยากฟังแต่น้อเนาะจักหน้อย
เออ
เหรอ?
หัวก่อนนะ
เนี่ยลูก
น่า
นะ
อา
ครับ
อา สักนิดหนึ่ง
เที่ยวลองเลยอ้าย
เอาสักนิดนึง
อา นิดหนึ่ง
เออ
อืม
อืม
เอาเพลงนั้นเหรอที่อิมอิมร้องได้
อา
เออ
อันใด อ่าล่ำล่ำเดิน เดิน
อา
เออ
พืช
อา
หมอลำพื้นนั่น
เออ
เออ
แม่ลูก
อา
เอาพี่อุ่นขึ้น
หนึ่งสอง
จำไม่ได้หมด
คีย์ต่ออ่าพี่
ให้พี่เออ ให้พี่
เออ
พี่อุ่นขึ้น
ให้พี่
พูดไป
คีย์
ขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่ช่วย
ด้วย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หมอลำพื้นลำ
หมอลำพื้น
พื้นทำนองขอนแก่นคนในแดนเขตไทยไปกะย่องว่าดีลำแบบนี้ทำนองพออินตาสอนคนมาเป็นถือเนกน้องกองหล่น คนไหลเข้ามาเรียนนำพอมีลูกศิษย์บ่หน่อยหลายร้อยหมื่นพัน
หลายร้อยหมื่นพัน
ข้าวก่อนนั้นเพิ่นพายางหาลำบ่มียนต์ยานรถดังคนสมัยนี้ ไผมี เขาปูปากกะมาซอยมีมะเขือมาแข้งมักแดงมากะซอยกันผักพริกนั่นพากันปลูกทั้งหมดผักปลูกกูถอยซอยกันทุกแรงเศร้าตัดเอาเขาไปทำจังใดมาพ่อคนถือเลี้ยงมา หาหยาบ่เศร้าตื่นมือเศร้าเอาเกี่ยวไปก็พอประมาณกินง่ายก็เต้าขึ้นมาบ้าน นานหลายมือหลายปีกระทนอยู่ความขยันต่อสู้ป่านนั่นจังได้ลำบ่ลวงลำก้าวไกลเกินคนจำพ้องบทก่อนอันพ่อสอนเอาไว้
อาโถ
อา ดาวเก่ง
ดวงใหม่
มาก ๆ เลย
ของแท้ตัวนี้แหม
ปีหน้าก็ว่าได้แล้วนี่
ป๊าดบ่ธรรมดาเออ
น้องพี่อุ่นนี่ปีหน้าก็
เออ
ป๊าด
ว่าได้แล้ว ได้พระเอกนางเอก เห็นบ่อั่น
ปาดปาดปาด
หัวหน้าเรานั่นแหม พี่ยา พี่ชาติ พี่เจี๊ยบ
อืม
เพิ่นก็ยังเล่น
อา
ค่ะ
เป็นพระเอกนางเอกคู่กันเลยพี่กับน้อง
อ๋อ
อืมข้าวปิ่นท่องกับนั่งเกี่ยวหนามาเนาะกับหลายเรื่อง
เคยคิดว่า
อืม
อ่า หมอลำมันสิสูญหายไปเรื่อยๆ
ครับ
เนื่องจากว่าการประยุกต์ของศิลปะการแสดงหมอลำมันประยุกต์หลายจนลืม เช่นว่า เต้ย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 
อา
อา เซาลำเซาลำเซาลำจั่งซี้
อืม ครับ
เคยคิดว่ามันสิหายไป แต่จริงๆในส่วนที่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ผมว่ามี
อืม
ยังเหลือ
ค่ะ
ยังคงเหลือ ถ้าถ้าเรามีต้นกล้าแบบนี้ล่ะ มันมันสิยังคงเหลือ แล้วทีนี้ในอนาคต ซึ่งอาจจะไม่มีพวกเราอยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็อาจจะได้เป็นปราชญ์เพราะว่า
อืม
เป็นปราชญ์โดยที่ไม่รู้ตัว เป็นผู้สันทัดกรณีเป็น เป็นคำว่าหมอลำอีหลีเนี่ย เพราะ
แม่นสิหายากเดะเนาะ
อาเพราะว่าถ้าถ้าเรียนไว้เนี่ย เขาก็จะได้เป็นหมอลำอีหลีไง
แม่นครับ
ไปเรียนเอาเด้อลูกเด้อ
เพราะ
ไปเรียนเอาเด้
อืม
อ
อืม
เพิ่นรับอีกบ่น้อ รึอายุส่ำนี้เพิ่นรับบ่น้อ เพิ่นรับบ่ยายฝอย
รับรับรับจากรุ่นนี้
ฮะ
มีโครงการอยู่ติ
ให้ไปให้ไปเป็นตำแหน่งหยังล่ะฮึ
มีโครงการอยู่
แต่รูดซิปก็แล่นบ่ทันเขาดอก
บ่สิพาตั้งวงอีกตั้งหาก
ฮะ
วงไว้ชลาวาทศิลป์
อันนี้คืออยู่
มาสร้างว่า
อันนี้คืออยู่
มื้อนี้ฝาก ฝากพี่น้องเราแหน่
จ้า
สิได้พ้อกันบ่วันที่เท่าใด
เออ
สิบแปด มื้ออื่นนี่
ให้ไออุ่นฝากดีกว่าวันที่ 18 ไอ
อืม
เอาฝากนะลูก
อุ่นจะอ่า18 19 20 นี่ งานเจ้าภาพเนี่ยเราสิไปนำรัตนศิลป์เราสิไปรำให้พี่น้องเบิ่งบ่
ไปนำบ่
อ่าฝากวันที่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบงานใดที่ไออุ่นสามารถไปได้ก็ขอฝากนำด้วยครับ มื้อใดที่น้องไออุ่นไปได้ได้เห็นน้องไออุ่นแน่นอนครับ
เออคันมื้อใดบ่ไปก็บ่
ได้ไปบ่
ได้
เห็น
ได้ไปบ่
ไปแน่นอนครับ วันที่สิบแปดนี้ที่ยโสธรได้เห็นน้องไออุ่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนี่
นะครับแล้วก็วันที่
ยเจอ
18 มีไลฟ์สด
อืม
ชมฟรี
เสมือนจริงชมฟรีโดย ชมฟรีโดย อั่น
บ่าวผู้ไท
ทีมงานบ่าวผู้ไทย
บ่าวภูไทสตูดิโ
คือจั่งมื้อเราเปิดวง
เหมือนเดิม
อ
นั่นล่ะครับ
แม่น ทีมเดิม
อืม
เอ้าทีมเก่าตอนนี้ได้เจอกัน
เออ
อา
อีกแล้ว ภาพสวยคมชัดเด้อพี่
อืม
เอ
น้องเด้อ
แม่นครับ
อ
ให้เขาไปให้กำลังใจน้องไออุ่น และก็ทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับผม ฝากไว้นำเด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์ กดคอมเมนต์ <coughs> คอมเมนต์หรือว่าจะอ่ากดติดตามในช่องของอ่ารัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์แฟนเพจแล้วก็ TikTok ของรัตนศิลป์แล้วก็ยูทูบ
ไออุ่นก็มีช่องบ่แม่นติ
นะครับให้กำลังใจ แล้วน้องไออุ่นฝาก
นี่ค่ะ
ไปฝากช่องให้ลูกเอา
ช่องหน่อย
ช่องหยังเกาะของไออุ่น
ฝากช่องแฟนเพจ Facebook
อืมเฟซบุ๊
อ่
น้อง
กน้อง
า
ไออุ่นรัตนศิลป์ครับ
ไออุ่น
ส่วน TikTok ก็ติดตามได้ที่ช่องทางน้องไออุ่นปรีชาครับ
อืม อาดมาว่าเป็นแท้
อืม
โอเคครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่กับน้องไออุ่นวันที่ 18 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 18 19 20 นะครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องมีความสุขด้วยการรับชมรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์และก็น้องไออุ่นครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเออ
บ๊ายบาย